สวัสดีค่ะพี่น้องชาวกุ้งไทยทุกท่านนะคะวันนี้ไม่ได้เห็นหน้าน้องนะคะเห็นแค่พื้นดินกับไฟฉายนะคะ วันนี้น้องมาอยู่ที่จังหวัดกระบี่ มาเยี่ยมฟาร์ม กุ้งม้าลายของโกเติ้ล กุ้งม้าลายก็คล้ายๆกับคุโรมาเรานั่นเองนะคะ แต่ว่าโกเติ้ลเรียกว่ากุ้งม้าลายนะคะ วันก่อนได้นำเสนอไปว่าโกเติ้ลเนี่ย นะคะเอากุ้งม้าลายมาแล้วก็ มีหลายท่านเนี่ยสนใจที่จะ เอาไปเลี้ยงโกเติ้ลก็ เลี้ยงเองด้วยหลายบ่อด้วยกัน ชื่ออะไรนะรูปหล่อ
ต้องครับ
คุณต้อมอ๋อ
ครับผม
วันนี้มือเลี้ยงเราก็คือคุณต้อมนี่เองนะคะเผอิญโกเติ้ลอยู่ที่ฟาร์มนะคะให้ มือเลี้ยงมาดู ต้องขออภัยที่มาตอนดึกเพราะว่า น้องไปทำข่าว ที่จังหวัดพังงามานะคะงานปล่อยเต่า ของกลุ่มเจ็ดห่วงกว่าจะกลับมาถึงกระบี่ก็มืดค่ำแบบนี้ ก็เลยมาดูกันตอนมืดๆนี่แหละก่อนที่น้องจะกลับกรุงเทพนะคะ อันนี้ ของโกเติ้ลเนี่ยลงกุ้งม้าลายอยู่สี่บ่อด้วยกัน สี่บ่อใช่ไหมครับ
ครับผมใช่ครับ
อ่าคุณต้อมบอกลงสี่บ่อไหนส่องลงมาให้ดูหน่อยดิบ่อนี้เปล่า
ใช่ครับบ่อนี้ครับผม
อ๋อบ่อนี้ขนาดเท่าไหร่
ยี่สิบห้าวันครับ
ไม่ใช่ขนาดบ่อกี่ไร่
อ๋อสี่ไร่ครับสี่ไร่
<laughs> นะคะขนาดบ่อสี่ไร่กุ้งเนี่ยอายุยี่สิบห้าวัน
ใช่ครับ
กุ้งม้าลายใช่ไหม
ใช่ครับ
อือหือเราจะเดินลงไปดูใช่ไหม
ใช่ครับ
กุ้งม้าลายเนี่ย น้องต้อมบอกว่า ให้อาหารแค่วันละ
วันละ
สามมื้อ
วันละสองมื้อครับตอนนี้
สองมื้อ
ใช่ครับใช่
อ๋อทำไมให้แค่สองมื้อ
เราเราสังเกตดูว่ามันจะกินช่วงเย็นนะครับ
อ๋อสังเกตว่ากุ้งม้าลายเนี่ยชอบกินอาหารตอนช่วงเย็น
ใช่ครับผม
เออก็เลยให้แค่สองมื้อ
ครับ
อ๋ออัตราการให้เนี่ยก็คิดเหมือนกุ้งดำเลยหรือเปล่า
ใช่ครับเลี้ยงเราเลี้ยงเหมือนกุ้งดำเลยครับ
เลี้ยงกุ้งดำเหมือนกุ้งดำวิธีการเตรียมบ่ออะไรเหมือนกุ้งดำทุกอย่าง
ใช่ใช่ครับ
ใบพัดนี่ก็ไม่เยอะนะเนี่ยดู ดูแบบวางแบบกุ้งดำเลยคือใบพัดไม่ไม่เยอะมาก
ครับผม
กุ้งหนาแน่นเท่าไหร่เอ่ยบ่อสี่ไร่
บ่อสี่ไร่นี่เราปล่อยสามแสนห้าครับ
ปล่อยสามแสนห้าบ่อสี่ไร่ ใช่เปล่า
ครับผม
อ่าบ่อสี่
ก็ไร่ละ แปดหมื่นกว่าตัวครับ
เออ พวกแผนกไฟกรุณาเอาไฟส่องหน้าน้องต้อมหน่อยจะได้มองเห็น <laughs> ไม่ต้องขนาดนั้น <laughs> เอาพอไอ้นั่นหน่อยเดี๋ยวเขาจะหาไม่เจออ่าโอเค เราจะเข้าไปดู กุ้งคุโรมากุ้งม้าลายของโกเติ้ล
เราปล่อย
อายุยี่สิบห้าวัน
ห้าวัน
อ้าวแผนกไฟมา แต่แน่ โอ้ เห็นตัวนะคะเห็นไหมเอ่ย
เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ
เห็นครับอ๋อ
มีเหรียญไหมครับไม่มีพอดีไม่มีไม่มีเหรียญมา
มีเหรียญบาทไหม
มีเหรียญบาท อ่า
มีเหรียญบาทไหมมีแต่ยาดมอ่ะ
เดี๋ยวนะมี
ฮะ
มีเหรียญเหรียญสิบเหรียญห้า เอาไปเอาเหรียญสิบมาก็ได้
นี่เหรียญห้าเหรียญห้า
อ๋อยี่สิบสองสองเหรียญเลยเอออ่ายังไงก็ได้ตัวไหนพี่
เหรียญห้ากับเหรียญสิบเอาไหนดีเอาเหรียญสิบแล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยวโดนกุ้ง
อ่า อ่าฮะ กุ้งแข็งแรง
อืม
ครับผม
ทิ้งอย่าส่องตรงนั้นดิส่องไปตรงอื่น อ้าวอ๋อหน้าผากน้องเอง
อ๋อ ครับ
ส่องอย่าให้โดนเหรียญดิ เออส่องอย่าให้โดนเหรียญจะได้มองโอเค
เอามาเรียก
อ่าฮะ อ้าวเฮ้ยทีนี้มืดแล้วหันมาก่อนอ่าฮะนี่ขนาดยี่สิบห้าวันใช่ไหม
ใช่ครับยี่สิบห้าวัน
อ๋ออ่าฮะเรามีอีกบ่อหนึ่งสามสิบวัน
ใช่ครับ
ให้อาหารสองมื้อคือ มื้อไหนนะคะ
มื้อหกโมงเย็นกับสี่ทุ่มครึ่งครับ
หกโมงเย็นกับสี่ทุ่มครึ่ง
ครับ
อ๋อนี่เช็คยอออกตั้งแต่เมื่อไหร่นี่
อ่ายี่สิบวันก็เริ่มเช็คยอได้แล้วครับ
ยี่สิบวันก็เช็คยอออกแล้วนะคะอ๋อเดินอาหารตั้งแต่กุ้งอายุเท่าไหร่เนี่ย
ครับผม อ่าตอนแรกเราเดินเหมือนกุ้งดำครับ
อ่าฮะ
ทุกอย่างเราเพิ่งรู้ว่ามันกิน มันเริ่มกินตอนเย็นเมื่ออายุสิบสักสองอาทิตย์อะครับ
อ๋อพอสองที่เราเริ่มสังเกตพฤติกรรมการกิน
ครับ ว่าสอง ใช่ครับเรา
อ่าเราก็เลยปรับ
จากนั้น ปรับเป็นสองมื้อเลย
เปลี่ยนวิธีการให้อาหารเป็นสองมื้ออื
ใช่ครับ
มอย่างนี้ยี่สิบห้าวันถือว่าโอเคไหม พี่ไม่ใช่คนเลี้ยงกุ้งอ่ะน้อง
ก็เราคิดว่าก็ยังพอได้อะครับถ้าถ้าเราจะเทียบเหมือนกุ้งดำมันก็ยังโตดีแต่ถ้า
ได้ ถือว่าโตดี
อ่าแต่ถ้าเทียบเหมือนถ้าเทียบกับกุ้งขาวมันก็ยังโตช้าครับ
อ๋อเออตามปกติอัตราการโตกุ้งดำมันก็ประมาณนี้อยู่แล้ว
อ่า ใช่ครับ
อ๋ออันนี้ยี่สิบห้าวัน
ยี่สิบห้าวันครับ
ไปดูสามสิบวันหน่อยได้ไหม
ได้ครับได้
อยู่ใกล้กันไหม อยู่ฟาร์มเดียวกันไหม
สัก สี่กิโลครับพอได้ครับสี่กิโล
อ๋อโอเคโอเค
ครับผม
อ่าโอเคโอเค
ครับ
เอาลงได้เลยเอาตังค์ออกยังอ่ะ
เอาออกแล้วครับมีตังค์
เอาตังค์มาคืนพี่ด้วย
<laughs>
ไม่ได้ให้ติปนะ อ่า เดี๋ยว
อ๋อ
ที่นี้ความเค็มเท่าไหร่อ่ะน้อง
บ่อนี้ความเค็มสี่สิบครับ
ความเค็มสี่สิบเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห
อีกบ่อหนึ่ง ที่ที่ว่าจะไปดูนี่ความเค็มยี่สิบครับ
ความเค็มยี่สิบอีกบ่อหนึ่ง
ใช่ครับ
อ๋อเป็นที่ความเค็มไหม
อ่า
มันถึงได้โตดี
ก็ตอนนี้เรากำลัง ทดลองศึกษาเรื่องนี้อยู่ครับว่าความเค็มจะมีส่วนกับการเลี้ยงหรือเปล่า
อ่า อ๋อในสี่บ่อที่ทำเนี่ยก็เลยมีความเค็มที่แตกต่างกัน
ครับใช่ความเค็มสี่สิบ มันก็โตประมาณนี้ครับแต่ว่ามีบ่อหนึ่งที่ความเค็มยี่สิบรู้สึกว่ามันจะโตดีกว่านี้
จะโตเร็วกว่านี้เยอะ
ใช่ครับ
อ๋อแต่บ่อนั้นน่ะกุ้งอายุสามสิบวันแล้ว
ใช่ครับสามสิบวัน
อ๋อแต่ความเค็มที่ยี่สิบและอีกสองบ่อที่เหลือความเค็มเท่าไหร่อ่ะ
ใช่ ความเค็มสามสิบเก้าสี่สิบประมาณนี้ครับไม่ไม่แตกต่างจากนี้เท่าไหร่
สามเก้าสี่สิบ อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะ test test นะ เข้าใจทำ เอาละนะคะเราก็มาต่อเนื่องที่บ่อที่สองเลยขอไฟ music music
ครับผม
<laughs> คุณต้อมนะคะพามาที่ บ่อที่สองนะคะบ่อนี้กุ้งอายุสามสิบวัน
ครับสามสิบวัน
อันนี้บ่อขนาดเท่าไหร่
บ่อสามไร่ครับ
บ่อนี้สามไร่ปล่อยกุ้งไปเท่าไหร่
ครับผม ปล่อยกุ้งไปสองแสนห้า
สองแสนสองแสนห้า
ครับผม
อ๋อ บ่อปล่อยกุ้งสองแสนห้า ที่สามไร่นะคะกุ้งอายุนี่สามสิบวัน
สามสิบวันครับ
แต่บ่อนี้น้ำความเค็ม
ความเค็มยี่สิบครับบ่อนี้
ความเค็มยี่สิบ
ครับผม
อ๋อก็คือเลี้ยงเปรียบเทียบกันดู
อ่าใช่ครับ
ว่าเค็มมากกับเค็มน้อยเค็มมาก ปัจจุบัน
การโต
ที่ที่ในพื้นที่ของกระบี่
ใช่ครับ
เกือบเกือบสี่สิบใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าแต่อันนี้ก็เค็มน้อยเพราะว่าใช้น้ำบาดาลเติมอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
อ่าฮะความเค็มก็เลยอยู่ที่ยี่สิบอ่ะลุย มาแล้วเรามีรถมาช่วยส่องไฟแสงสว่างนะคะ เอาล่ะทีนี้มาดู กุ้งม้าลายของโกตันว้ายเอ้ย อะไรเนี่ย
ล่มขึ้นเลย ล่มขึ้นอีก
อ๋อ แม้ที่กันนกมีที่กันนกให้ก้มหัวก็ไม่บอก นะเกือบเกือบจะปาดคอสุดสวยซะแล้ว
ครับผม น้องเหรียญสิบบาทโยนเลย
เหรียญสิบบาทเมื่อกี้อมไปหรือเปล่า
โอ้เหรียญสิบบาทลุงมามาครับ
อ้าว
ไป
เหรียญสิบบาทเมื่อกี้ ไปไหนแล้ว
ให้พี่น้องนะ
นึกว่าอมมาละ
อุ๊ยไหลยุยมาก ครับ
โอ้โห
พี่น้อง
ครับ ขอบคุณมาก
อ่าเหรียญใหญ่ดีกว่าอืม
โอ้ ดูนะ
อ่ามันมันมี
นี่ อืมทิ้งอย่าเอาไฟส่องตรงตรงเหรียญบาทโอเค อ่าอ่ะโอเคอันนี้ชัดแจ๋ว
อืม
อืม
ลองมาก็ได้
เอาเอามาอยู่รวมๆกันหน่อยแล้วมาอยู่รวมๆกันหน่อยแล้วเด็กๆ <laughs> เอามาอยู่รวมๆนะเดี๋ยวป้าจะถ่ายรูปหน่อยนะเด็กๆอืม พอแล้วคุณตั้มนะเออ นี่นะคะกุ้งม้าลายเหมือนกุ้งดำเลยนะ มีความต่างอยู่ตรงไหนเนี่ย
เนี่ยกุ้งลอกคราบ
ฮะ น้องคุโรมาต่างกับกุ้งดำตรงไหน
อ่า
ไม่หมายถึงตอนเล็กๆเนี่ย
ตอนแรกก็เป็นสีของลำตัวครับ
อ๋อสีลำตัวนี่สามารถอุ้ยอุ้ยดูตัวนี้สิสีลำตัวแยกออกเลยเนี่ย
ครับ
นี่อย่าเอาไฟส่อง
อ๋อ ครับ
ส่องข้างๆได้เอา ส่องข้างๆส่องข้างๆนี่เห็นไหมโอ้ยสีเขาน่ารักตั้งแต่เด็กเลยนะเนี่ยเห็นไหมเขามีลายเดินเข้าไปใกล้เหรียญสิบแล้วลูกเออดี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 แน่แน่แน่หนีป้าไปไหน นะคะนี่กุ้งอายุสามสิบวัน จะสังเกตว่าเลี้ยงน้ำยี่สิบเนี่ยมันโตไวกว่า
ใช่ครับ
เออใช่ไหมเมื่อกี้ยี่สิบห้าวันเนี่ยแค่ห้าวันแต่อันนั้นน้ำความเค็มสี่สิบ
ใช่ ใช่ครับใช่
อ่าฮะมันจะโตช้ากว่า แหมวันนี้น้องไม่ยอมหลับยอมนอนนะคะ มาส่องดู กุ้งม้าลายของโกเติ้ล ตอนคืนนี้เอาอาหารใส่ยอไหมเนี่ย
ใส่ครับใส่
เหรอแต่ลายเขาก็ชัดเจนนะ นี่เห็นปะ ลายน่ารักแต่เด็กๆเลย เอาเอาเอา
อุ้ย
ขอบคุณมาก
ลืมเหรียญ <laughs>
<laughs> โอเค อันนี้ก็ให้อาหารสองมื้อเหมือนกัน
ใช่ครับให้อาหารสองมื้อ
ให้หวานหรือว่าฟีด
หวานครับหวาน
หวาน บ่อนี้ขนาดสามไร่นะคะ
ครับ
อืม อันนี้น้องที่บริการขับรถมาให้เราก็น้องไผ่นี่เอง น้องไผ่สุดหล่อนะคะ โอ้ย อืม
ยอยอนู่นยอ
อ๋อมาอีกยองเหรอเอาโอเคไว้ เอาเอาเอาไหนไหนมาอุ้ยโดนไปอีกแล้ว
ครับ อันนี้
ทำไมไม่รู้จักจำ
อันนี้อีกยอหนึ่งครับ
อ๋อ
อืม
สะพานนี้ก็วางสองยอแต่ไม่ต้องเอาเหรียญบาทเข้าละ
ใช่ครับ
ก็ตัวก็พอๆกับเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ครับตัวพอเมื่อกี้
อืม
เหรียญสิบ
นี่นะเขาก็ไม่ได้ตกใจอะไรมากใช่ไหม
ครับผม
เขาก็ไม่ได้ตกใจอ๋อเหรียญสิบยังอยู่เนี่ย
ครับ
ไม่อมเหรอ
<laughs>
นะ แหม นะ เขาบอกว่าเหรียญสิบไม่อมแต่ถ้าพี่โยนแบงค์พันลงไปอะเดี๋ยวผมจะเอาไม่รอ โอ้อุตา โอ้ นะตัวใหญ่ทีเดียว ดูเทียบขนาดเหรียญสิบนะเนี่ย อืม คุโรมาคุโรมา อืม โอเคค่ะขอบคุณมาก
โอเคครับ
ค่ะก็เมื่อกี้นะคะน้องต้อมเมื่อกี้น้องต้อมเขาก็บอกแล้วว่าจริงๆเมื่อกี้คนดูในยอเนี่ยเดี๋ยวก็จะอาจจะเออไปคิดว่าเอ้ยทำไมมีตัวเล็กบ้างตัวใหญ่บ้างไม่ต้องแปลกใจนะคะเพราะว่าของโกเติ้ลเนี่ยคือในบ่อนี้เฉพาะบ่อนี้เผอิญเขาปล่อยลูกกุ้งลงไปสองรอบด้วยกัน
ใช่ครับใช่
ก็ห่างกันห้าวันนะคะรอบแรกปล่อยลงไปก่อนปุ๊บโกเติ้ลมานั่งคิดอีกทีเอ้ยในเมื่อความเค็มตรงนี้มันเป็นน้ำความเค็มไม่สูงอัตราโตมันจะดีกว่าดังนั้นก็เลย ลงปล่อยแน่นนิดนึง
ครับ
ก็เลยไปเอามาเพิ่มอีกแสนตัวอะไรประมาณอย่างนั้นค่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าเออกุ้งที่ออกมาเมื่อกี้ก็จะมีไซส์รองลงมานิดนึงก็เพราะว่าเราปล่อยเนี่ยเอ่อตามมาแต่ว่าทิ้งห่างแค่เนี่ยประมาณห้าวัน
อ่าแสนห้า ใช่ครับ ห้าวันครับ
อ่าแต่ว่าก็ห่างกันไม่มากเดี๋ยวก็จะโตทันกันนะ ค่ะ อันนี้ก็มือคุม
อ่าคนเลี้ยงครับ
คนเลี้ยงอ๋อคนเลี้ยงนะคะ อันนี้คนเด็กส่องไฟนะคะน้องไผ่ <laughs> เด็กส่องไฟ อ่าโอเคขอบคุณมากเอาไปเราขึ้นรถ เทคนิคก็คือตอนนี้เรา ขอไฟส่องหน้าเขาหน่อยน่ากลัวแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมีผมมีสูตรผมมีสูตรในในในหนัง
โอ้ยอย่าเลยเอาเอาแค่พอทำเนาพอ
ตอนนี้ตอนนี้
ในนั่นนี้
คือเราเราเลี้ยงเหมือนกุ้งดำเลยครับเราเราใช้เราใช้กุ้งดำเป็นเกณฑ์ในการเลี้ยง
เฮ้ยทิ้งอย่า เฮ้ยส่องจากข้างล่างขึ้นมาดิ
นี่ไง
ครับผม
เออเอาให้หลอนหน่อยหน่อย
อ่า
ไม่ใช่ทิ้ง ส่องงี้ เนี่ยอย่างงี้
อืม ครับ
เออส่องมาอย่างนั้นอะ
เนี่ย
เล่นมุกอีกแล้วเล่นมุกอีกแล้ว
แกล้งน้องเขาเล่นนะคะก็เทคนิคการเลี้ยงเราก็จะเลี้ยงเหมือน
กุ้งดำ
กุ้งดำทุกอย่าง
ครับเวลาดำ
ยกเว้นในเรื่องของการให้อาหาร
ใช่ครับ
อ๋อทำไมสว่างขนาดนี้
การ การให้อาหารเรา
ก็นี่ไงรถไฟเนี่ยดีแล้ว
เราจะเน้นเน้นให้กลางคืนครับ
เน้นให้อาหารกลางคืน
ครับ
เราให้อาหารเยอะมากน้อยขนาดไหนก็เหมือนกุ้งดำเลย
เหมือนกุ้งดำทั่วๆไปทุกอย่างแต่ว่า
เออแต่แบ่งเป็นสองมื้ออย่างเดียว
ใช่ครับใช่
อืม อืมแล้วการเลี้ยงอะไรก็เหมือนกันออกซิเจนใบพัดตีน้ำก็
เหมือนทุกอย่างการจัดการ การจัดการทุกอย่างเราเหมือนเราบ่อนี้เรา เคยเลี้ยงกุ้งดำมาก่อน
อืม
ใบพัดอะไรทุกอย่างเราไม่เปลี่ยนเรา
อืม
จัดการเหมือนกุ้งดำทุกอย่างครับ
อืมน้องต้อมเนี่ยค่ะคะเขาเป็นผู้จัดการของโกเติ้ลใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
อ่าเดี๋ยวจะคิดว่าหน้าตาโกเติ้ลแบบนี้ไม่ใช่นะคะโกเติ้ลหล่อกว่านี้เยอะ
โอ้โห
เอาจริงๆโกเติ้ลในหล่อกว่านี้เยอะอันนี้แบบไม่ได้เสี้ยวหนึ่งของโกเติ้ลเลยหมายถึงลำตัวนะไม่ใช่เสี้ยวหนึ่งของโกเติ้ลเลย
พี่ออกเทปไหมเนี่ย คำเนี้ย
ค่ะก็วันนี้เล็กๆน้อยๆนะคะมาเที่ยวฟาร์ม การเลี้ยงกุ้งของคุโรมามาอวดก่อนแล้วก็วันหลังถ้ามีโอกาสเดี๋ยวน้องจะเอาเนื้อหามาใส่เพิ่มเพราะว่าเอ่อทริปนี้น้องกำลังจะกลับกรุงเทพแล้วนะคะก็คงจะ เป็นรอบหน้าแล้วกันเดี๋ยวเอาเนื้อเรื่องมาเขียนให้ขอบคุณน้องต้อมมากเลยนะ
ครับผม
ค่ะแล้วก็คราวหน้าเดี๋ยวจะมาดูใหม่
ครับ
อ่าฮะนะโอเคขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับ
ส่องเที่ยวฟาร์มของเรานะคะ ส่องเที่ยวฟาร์มของเรานะคะก็วันนี้มาส่องฟาร์มจริงๆปกติตั้งคอลัมน์อันนี้ไว้ว่าส่องฟาร์ม สองฟาร์มคนนู้นสองฟาร์มคนนี้วันนี้ส่องฟาร์มจริงๆพร้อมไฟฉายเลย นะคะก็มา Around the world ที่ เขาเรียกว่าอะไรนะเหนือคลองกระบี่นะคะ
เหนือคลองครับเหนือคลอง
ไม่ใช่แค่นี้นะคะโกเติ้ลเนี่ยเขายังทำเอ่อโรงเพาะฟัก กุ้งคุโรมาเองอีกด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะโรงเพาะฟักเนี่ยเขาก็ อยู่ที่ตรงอ่าวนางใช่ไหม
ครับผม
อ่าอยู่ตรงอ่าวนางก็ เพาะ คุโรมาโดยเฉพาะเลยนะคะก็ถ้าใครสนใจก็ ติดต่อโกเติ้ลนะคะเคยให้เบอร์โทรศัพท์ไปแล้วอีกทีหนึ่งนะคะส่วนน้องก็มีหน้าที่คอยติดตาม นะคะคอยติดตามมาแอบมาให้พี่น้องเกษตรกรดูกันแล้วน้องไผ่เกี่ยวอะไรเนี่ย
อืมคนขับรถครับ
<laughs> มือไฟใช่ไหมมือสองไฟมือสองไฟนะคะน้องไผ่นี่ก็มาแอบเอาข้อมูลประจำ
โอ้โห
นะคะเตรียมเตรียมลงแล้วค่ะลงยัง
ยังเตรียมจะลงนะ
เตรียมจะลงนะอ่าโอเคก็ เดี๋ยวพอน้องไผ่ลงเราก็จะตามไปดูฟาร์มของน้องไผ่ นะคะเอาวันนั้นคืนนี้ก็ good night ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะสวัสดีค่ะ